ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับออกแคมเปญเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษนะครับประจำเดือนมกราคม 2568 ต้อนรับปีใหม่นะครับ ให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 1.85% ต่อปีนาน 12 เดือนนะครับสามารถเปิดตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินในของโครงการนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคุณสมบัติกับแคมเปญนี้กันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษนะครับให้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 1.85% นาน 12 เดือนนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 10,000 บาทขึ้นไปฝากถอนได้นะครับบุคคลธรรมดาดอกเบี้ยไม่ถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายเพราะนั้นรับดอกเบี้ยไปเต็มๆรับเปิดบัญชีทุกสาขาทั่วประเทศเท่านั้นนะครับปัจจุบันอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 1.5% ต่อปีจะบวกเพิ่มขึ้นมาอีก 0.35% ต่อปีทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธนาคารเงื่อนไขต่างๆเป็นไปตามระเบียบของธนาคารนะครับทางธนาคารเองก็ขอสงวนสิทธิ์ในการปิด บริการรับฝากเงินตามโครงการนี้ก่อนเวลาที่กำหนดเอาไว้นะครับเมื่อกรอบโครงการเต็มนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเพิ่มเติมกันด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะ ถอนได้นะครับเงื่อนไขหลักเกณฑ์และเงื่อนไขถอนได้ครั้งละ1นะครับ1ครั้งต่อเดือนเท่านั้นไม่เสียค่าธรรมเนียมหากมีการถอนมากกว่า1ครั้งจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนนะครับครั้งที่2และครั้งถัดไปนะครับในอัตราร้อยละ 0.5 ของจำนวนเงินที่ถอนแต่ไม่ต่ำกว่า500บาทต่อครั้ง วันใดมีเงินฝากคงเหลือต่ำกว่า 10,000 บาทจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยในวันนั้นนะครับแล้วก็จ่ายดอกเบี้ยตามงวดบัญชีวันที่ 29 มิถุนายนและ 29 ธันวาคมนะครับรับเปิดบัญชีตั้งแต่วันนี้นะไปจนถึง 31 สิงหาคม 2567 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการมีการสิ้นสุดระยะโครงการก่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเงื่อนไขไหนมาก่อนนั่นเองเพราะนั้นใครสนใจนะครับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ซุปเปอร์ออมทรัพย์นะครับรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษขนาดนี้ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดจากธนาคารธอส.นะครับ เพราะนั้นก่อน จากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยใครมีคำถามอะไรสามารถโทรสอบถามที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ได้โดยตรง 026459000 นะครับหรือ @GHBank นะครับสแกน QR Code ได้เลยที่หน้าจอนี้นะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ